เป็นไงบ้างเฮียเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดี
เสก็ไม่ว่าเลยเหรอเฮีย
ไม่ว่า
เฮ้ย ปกติเสเขาน่ากลัวมากนะเฮีย เฮียรอดมาได้ไงเนี่ย
นี่มึงจะให้กูเป็นนั้นได้เลยสินะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเฮีย ผมก็กลัวว่าเฮียจะเป็นอะไรไปไงแต่เฮียไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
ทำไมเขาดูกลัวพี่จังเลยอ่ะ
พี่ หน้าตาดูน่ากลัวมั้ง
ไม่อ่ะ พี่หน้าตาดีมากกว่า เออแล้วตกลงพี่ทำงานอะไรเหรอครับ
ธุรกิจ
ธุรกิจอะไรเหรอพี่
ก็ ธุรกิจทั่วไป
ทำผมร้านอาหารสปา นวด
ร้านอาหาร
อาหารอะไรเหรอครับ
ก็
มีปิ้งย่างชาบูไทยญี่ปุ่น เกาหลี
ชาบู
ชาบูเหรอพี่ อยู่แถวไหนอะ เดี๋ยวไว้จัด meeting ไปจัดที่ร้านพี่ก็ได้นะ
ร้านพี่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะไว้เรียบร้อยแล้วพี่จะชวนอีกทีนะ เป็นอะไร
คอมันแห้งเฉยๆครับ
ให้กูช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ
ขับรถไปเลย
ปกติคนเราเนี่ย มีอะไรก็พิมพ์คุยกันได้ทุกเรื่องใช่ปะ
ก็ใช่นะ แต่ถ้าด่วนก็โทร
แล้ว เรื่องแบบไหนวะ ที่พิมพ์คุยกันไม่ได้ ไม่โทรคุยด้วย รอเจอหน้าก่อนแล้วค่อยคุย
แน่ มันหลอกถามอะไรผมนี่เฮีย ใครมันทำเฮียอยู่ไม่สุข
เปล่ากูก็แค่หาเรื่องคุยอะ
ตะกุกตะกักอย่างนี้ใช่ ใครเฮีย ไปไกลอ่ะ
มานี่มานี่
อะไรเฮีย โอ้ เฮียเขินเลยใช้กำลังกบเกลื่อนตลอด ผมรู้เฮียนอกจากผมแล้วเนี่ย เฮียไม่มีใครให้คุยแล้วแหละ
เพราะมึงรู้มากไงกูเลยไม่อยากพูด
โอเคโอเคเฮีย ผมหมดจริงละไม่แกล้งละ ไหนเขาบอกเฮียว่าไงตอบมาตรงๆจะได้ตอบถูก
เขาเหมือนอิกนอกูไปเลยแล้วเขาก็บอกกูว่ากลับมาค่อยคุยกัน มันจะมีเรื่องอะไรอีกมั่งวะ
ขอเป็นแฟน
ไอ้ฮอ จะบอกว่าไม่แกล้งแล้วกูอยากได้ความจริงไม่ตลก
แล้วเขากลับมาวันไหนเฮีย
พรุ่งนี้โอ้โห
เฮีย ผมบอกตรงนะตอนนี้ใจเฮียอย่างพุ่งเลยวันเดียวเองรอหน่อยก็ได้เป็นเอามากนะเนี่ย
ก็กูไม่เคยมีใครพูดกับกูแบบนี้มาก่อน
ใช่ดิเฮีย ปกติเฮียแยกเขี้ยวตลอดใครมันจะกล้าทำให้เฮียหงุดหงิดแล้วพอเด็กกายเฮียยิงฟันยิ้ม เด็กคงกลัวหรอกเฮีย
มึงแซวกูยับเลยนะสงสัยกูคงแยกเขี้ยวใส่มึงไม่มากพอสินะ
นานๆที ขอหน่อยนะ
แท้แท้ ไอ้ตุล
ตัวจริงเสียงจริงแน่นอนครับผม
นี่มึง
เวลาออกตามเฮียมา สภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เฮียอย่าต่อยผมอีกคนนะ
ใครจะไปต่อยมึงวะ
โอ้โหเฮีย เฮีย เกรงใจแผลผมนิดนึง
ขอบใจเว้ย
เฮียจะไม่ไปเขาเห็นหน้าเลยเหรอ
อย่าเลย กายคนอยู่ในโลกของเขา เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว
ตัดใจเลยเฮีย เนี่ย แล้วเฮียก็ต้องทำหน้าหมาหงอยนี่ดิ รู้แล้วครับ